กำจัดคราบได้ดีมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ แขวแขว <laughs> นี่แขวเด้อหรือว่าฟันน่ะนะฟันนะครับ ฟันใครอยากให้ฟันขาวสะอาดแบบขาวใสปิ้งนะพี่น้องนะถ้าพวกที่กินกาแฟดูๆกินกาแฟบ่อยๆมันสีคราบสีติดน้ำฟันฟันสีเหลืองนะครับ นี่อีสานบ่เจ้ามาบอกวิธีง่ายๆ หรือว่าคราบบุหรี่นะพี่น้องเวลาเขาสูบบุหรี่มันสิเป็นคราบนะครับ ที่มันจับมันเกาะติดน้ำไหลฟันน้ำซอกแขวคือว่านั่นแหละก็สีออกเป็นคราบเป็นเหลืองเป็นนั่นนะครับ เอานี่ไปกำจัดนะครับ รับรองว่าปิ้งเลยแขวนะครับ หรือว่าฟันสีขาวใสใสใสสะอาดนะครับใส่วิธีนี่เป็นประจำหินปูนก็อยู่บ่ได้เปิดอาดลาดเลย <laughs> ตามแบบฉบับโบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมาตั้งแต่ เป็นเด็กน้อย อีสานพระเจ้าก็เคยใส่ <laughs> เพิ่นใส่แนวใดเอาหยังมาขัด ให้มันขาวสะอาดนะครับเคล็ดลับง่ายๆอีสานบ่เจ้า บอกขี้เถ้าครับ นี่ขี้เถ้าควรเอาขี้เถ้าจากเตานะพี่น้องโมเมนเอาไอ้ที่แมวขุแมวขวดแมวนอนแล้วบ่เอานะครับ ต้องเอาสดจากเตาตักเอาก่อนเด้อเอาแก้วนี่แหละตักนะครับ สดสดจากเตานะครับ นี่เขาได้มาแล้วนะครับขี้เถ้านะครับขี้เถ้าเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเจือปนนะครับ ประโยชน์ของมันหลายอย่างนะพี่น้องบ่ว่าสิ ขัดหม้อหรือว่าเอาไปล่าง ผักซักผ้าอีหยังได้เบิดนะพี่น้องซักผ้านี่ขาวให้กว่าไฮเตอร์นะครับ วิธีทำกะง่ายๆ หาขี้เถ้ามาแล้วก็แปรงสีฟันหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวสิให้พรีเซนเตอร์ทำให้เบิ้งสาธิตวิธีทำให้เบิ้งเลย <laughs> เอาอีหล่าสาธิตวิธีทำให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งนะครับ ด้วยการเอาแปรงสีฟันไปจุ่มน้ำแล้วก็มาแตะที่ขี้เถ้านะครับ แตะให้เต็มแปรงนะครับ ให้เต็มแปรงเลย จังสี่เลยนะครับ นี่เต็มแปรงปัที่นี่ก็เอาสีฟันนะแปรงฟันเลยนะครับ นี่ก็จังซี่เพิ่นใส่จังซี่อีหลีนะพี่น้องเพิ่นไอ้จังซี่ก็ใส่ได้นะบ่แม่นว่าโมเมบ่แม่นว่าหยังนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งแต่กี้เพิ่นใส่ขี้เถ้าแปรงฟันนะครับ ลองยิงแขวดู <laughs> ฟันก็สิขาวสะอาดนะพี่น้องนะขี้เถ้านี่ก็สิไปขจัดคราบอหย่างต่างๆ ออกได้เกลี้ยงเกลี้ยงอีหลีนะครับบ่ว่าสิคราบบุหรี่คราบกาแฟอีหยังนั่นนะครับอีสานบ่เจ้าสิแปลงให้เบิ้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่แปลงให้เบิ้งสันดอกว่า <laughs> นี่นะครับ เอาเต็มเต็มยิ่งซี่เลยนะครับ ดีกว่าไอ้ที่พี่น้องซื้อมา อันนั้นสิระงับกลิ่น อันนี้ขจัดคราบ โอ้ สุดยอด ตั้งแต่ฟันกกถึงฟันกัดข้างหน้านะครับ แปรงได้เกลี้ยงเกลี้ยงอีหลีนะครับ ลองเอาไปใช้เบิ่ง หลังจากแปรงแล้วเฮาก็ล้างปากให้สะอาดเท่านั้นเอง ง่ายๆ แปรงแล้วนี่รู้สึกเป็นจังใดล่ะ
รู้สึกฟันลื่นๆ ขึ้นค่ะ รู้สึกว่าเกลี้ยงเกลามากขึ้นเลยนะคะ กำจัดคราบได้ดีมากเลยค่ะ
ครับ กะสิตอนแปรงกะสิออกหยาๆ ปากนั่นแน่ เพราะว่าอันนี้คือขี้เถ้านะครับ อยากฟันขาว อยากฟันสะอาด ใสปิ๊งแบบบ่ต้องเปลืองตังค์ บ่ต้องไปซื้อเลย บ่ต้องจกเงินจักบาท <laughs> เอาอยู่เตาบ้านเจ้านะพี่น้องนะ เบิ่งผลงานนะครับ <laughs> อันนี้คราบมันสิขจัดคราบได้ดีนะครับ ด้วยไอ้ภูมิปัญญาบ้านเฮาตั้งแต่เก่านะครับ ด้วยขี้เถ้าในเตาธรรมดา บ่ต้องไปซื้อเขา <laughs> ด้วยภูมิปัญญาเพิ่นพาทำมาตั้งแต่เก่า บ่ลืมบ่ถิ่ม สะอาดได้คือกัน สวัสดีครับ